วิชาคณิตศาสตร์เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการลบอ่ะวันนี้ไปพบกับห้องเรียนครูอุ้มเลย สิ่งที่เราจะเรียนกันนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ด้วยนะ โจทย์ปัญหาวันนี้นะคะคือ แก้วมีส้มสี่ผล มีมังคุดสามผล แก้วมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผลไปคิดกันเลยค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ คือสี่บวกสามเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาข้อที่สองนะคะ พี่มีเหรียญบาทแปดเหรียญให้น้องไปสามเหรียญ พี่เหลือเหรียญบาทกี่เหรียญแปดลบสามเท่ากับเท่าไหร่แปดลบสามเท่ากับห้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาฝึกคิดโจทย์ปัญหากันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งคือ นักเรียนหมู่หนึ่งมีแปดคน เป็นนักเรียนหญิงห้าคน จะเป็นนักเรียนชายกี่คน การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะคือแปดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่แปดลบห้าเท่ากับสามนั่นเองค่ะ คำตอบก็คือสามค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่สองนะคะคือ นาลีเก็บมะม่วงดิบมาห้าผล เก็บมะม่วงสุกมาสี่ผล นาลีเก็บมะม่วงมาทั้งหมดกี่ผล คำตอบก็คือห้าบวกสี่เท่ากับเก้านั่นเองค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่สาม ย่าซื้อขนมชั้นมาสี่ชิ้น ซื้อขนมเปียกปูนมาสองชิ้น ย่าซื้อขนมรวมกันกี่ชิ้น ประโยคสัญลักษณ์นะคะสี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่ ไปช่วยกันคิดเลยค่ะ คำตอบคือหกค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่สี่คือ นกต้องการซื้อสมุดเก้าบาท แต่มีเงินเพียงเจ็ดบาท นกต้องการออมเงินเพิ่มกี่บาท การเขียนประโยคสัญลักษณ์คือเก้าลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่เก้าลบเจ็ดเท่ากับสองนั่นเองค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่ห้านะคะคือ จิระมีดาวอยู่หกดวง ได้มาเพิ่มอีกสองดวง จิระมีดาวรวมกี่ดวง การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะคือหกบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบนะคะคือแปดนั่นเองค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่หกนะคะคือ ร้านขายเสื้อได้หกตัว ขายกางเกงได้ห้าตัว ร้านขายเสื้อได้มากกว่ากางเกงกี่ตัว การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะคือหกลบห้าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบนะคะคือหกลบห้าเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่เจ็ดนะคะคือ วิไลซื้อนมหวานมาสี่กล่อง ซื้อนมจืดมามากกว่านมหวานสามกล่อง วิไลซื้อนมจืดมากี่กล่อง การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะคือสี่บวกสามเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือเจ็ดนั่นเองค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่แปดนะคะคือ แม่ซื้อขนมไข่มาเจ็ดชิ้น แจกลูกๆไปเจ็ดชิ้น แม่จะเหลือขนมไข่กี่ชิ้น การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะคือเจ็ดลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ คำตอบคือเจ็ดลบเจ็ดเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่เก้านะคะคือ จุรีซื้อสบู่มาเก้าก้อน ใช้ไปสามก้อน จุรีเหลือสบู่กี่ก้อนค่ะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะคือเก้าลบสามเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบนะคะคือเก้าลบสามเท่ากับหกนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จบบทเรียนห้องเรียนครูอุ้มแล้วนะคะ มาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ